เพื่อรักแท้ที่เกิดจากความสิ้นหวัง พบกับเรื่องราวของความรักที่แตกต่างจากที่เคยเห็นมาในโลกนี้หญิงสาวจีนที่ต้องเผชิญภาวะไตวายระยะลุกลามกลับเลือกทางเลือกพิเศษเพื่อรักษาชีวิตที่ก็คือแต่งงานกับชายผู้ป่วยมะเร็งเพื่อแลกเปลี่ยนการบริจาคไตซึ่งเริ่มเป็นข้อตกลงจากความจำเป็นแต่กลับพัฒนาเป็นรักแท้ที่งอกงาม หวังเซี่ยววัย 24 ปีจากมณฑลสานซีถูกแพทย์แจ้งว่าเธอเป็นยูรีเมียซึ่งไตไม่สามารถกรองของเสียออกจากเลือดได้และมีชีวิตอยู่ได้เพียงราว1 ปีเท่านั้นการตามหาผู้บริจาคไตในครอบครัวไม่สำเร็จจึงทำให้เธอตัดสินใจหาทางอื่นเพื่อรักษาชีวิต เธอได้ประกาศตามหาคู่แต่งงานในกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งออนไลน์กำหนดเงื่อนไขว่าต้องการชายที่ป่วยระยะสุดท้ายและสามารถบริจาคไตให้เธอหลังเสียชีวิตซึ่งเธอก็เขียนว่าฉันจะดูแลคุณอย่างดีที่สุดหลังแต่งงานโปรดให้อภัยฉันด้วยฉันแค่อยากมีชีวิตอยู่ อวีเจิ้นผิงวัย 27 ปีผู้ป่วยมะเร็งที่มีกรุ๊ปเลือดเข้ากันกับเธอได้ติดต่อเข้ามาทั้งคู่จดทะเบียนสมรสอย่างเงียบๆในปี 2556 ตามข้อตกลงว่าหวังเซี่ยวจะดูแลเขาอย่างใกล้ชิดและไตของเขาจะถูกบริจาคให้เธอเมื่อเขาเสียชีวิต แต่ที่น่าตกใจคือความสัมพันธ์ที่เริ่มจากความจำเป็นแต่กลับพัฒนาเป็นความรักที่ลึกซึ้งหวังเซี่ยวที่เป็นฝ่ายหญิงก็ดูแลอวีเจิ้นผิงที่เป็นฝ่ายชายระหว่างการรักษาและทำช่อดอกไม้แฮนด์เมดขายเพื่อระดมทุนค่ารักษาความรักจึงเริ่มงอกงามขึ้นโดยไม่มีใครคาดคิด กลางปี 2557 อาการของอวีเจิ้นผิงเริ่มทรงตัวและความจำเป็นในการฟอกไตของหวังเซี่ยวก็ลดลงจนเขาตัดสินใจเสนอรักแท้แทนข้อตกลงเดิมทำให้เรื่องราวของทั้งคู่กลายเป็นตัวอย่างของความรักที่เกิดจากความเอื้ออาทรและความเสียสละ เรื่องราวนี้ถูกนำมาเผยแพร่อีกครั้งบนโลกออนไลน์และได้รับการยกย่องว่าเป็นการผสมผสานอันทรงพลังของความสิ้นหวังการเสียสละและความหวังทำให้เราเห็นถึงความหมายของการแต่งงานและความหาได้ยากของสายสัมพันธ์ที่งอกงามจากข้อตกลงอันเลวร้าย แต่ที่น่าพิจารณาคือความเสียสละและความรักที่เกิดจากความจำเป็นนี้มีความเป็นไปได้จริงหรือไม่มีคนบางคนเชื่อว่าความรักที่เกิดจากความจำเป็นนั้นจะไม่เป็นความรักที่แท้จริงแต่มีคนบางคนก็เชื่อว่าความรักที่เกิดจากความจำเป็นก็สามารถเป็นความรักที่แท้จริงได้เช่นกันทำให้เราเกิดคำถามว่าความรักที่เกิดจากความจำเป็นจะเป็นความรักที่แท้จริงหรือไม่ ความเสียสละและความรักมีความสำคัญอย่างไรต่อการแพทย์และการบริจาคอวัยวะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้มีความเห็นอย่างไรต่อคำถามที่เกิดขึ้นช่วยแบ่งปันเพื่อเป็นความรู้ร่วมกันได้นะครับค่ะ